สาม คุณแม่แหวดโซ่ไทยสงฆ์ยังมีชีวิตอยู่ สี่ คุณแม่ทองและ แปด คุณพ่อจำเริญ คุณพ่อเจริญเทียบแก้วยังมีชีวิตอยู่ ด้านการศึกษาคุณพ่อหนูโซ่ไทยสงฆ์จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่โรงเรียนบ้านหนองเท่ากาตำบลโคกสะอาดอำเภอลำปลายมาศจังหวัด
เป็นมิ่งขวัญลูกหลานยาวนานมา ขออุทิศส่วนกุศล บุญสนอง พ่อหนูจง ใส่ผ่องณเมืองฟ้า ขอกราบด้วยดวงใจขอขมา น้อมบูชา ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ ปรีชาชัยคุณ เจ้าคณะตำบลบ้านยางเขตหนึ่ง เจ้าวาดวัดศรีเขต หลังจากความเมตตาพระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทร์แล้ว เรียนเชิญท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ หลังจากพระคุณเจ้าได้ความเมตตาวางดอกไม้จันทร์แล้ว เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วางดอกไม้จันทร์ตามลำดับนะครับ เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านทุกคน ที่มาบำเพ็ญกุศลถึงคุณพ่อหนู โซ่ไธสงในวันนี้ ครับวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับพระเจ้า พระคุณท่านทุกรูป ขอในการขอบพระคุณพระครูปรีชาชัยคุณ เจ้าคณะตำบลบ้านยางเขตหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดศรีชัยวิทยารามให้ความเมตตาเป็นองค์พระประธานในวันนี้ นมัสการขอบพระคุณพระปลัดสมานศิลปโล เจ้าสำนักสงฆ์ บ้านศพดูผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีชัยวิทยาราม ที่ให้ความเมตตา เป็นองค์พระพิธีในวันนี้น้อมนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าพระคุณท่านทุกรูปนะครับด้วยความเคารพ นะครับ ขอบคุณท่าน พิชิตพรหมพัฒนาเจริญนายพิเชษที่รัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาดอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ขอบคุณท่าน บริการที่รักจอห์นไทยสงฆ์ผู้บริการโรงเรียน บ้านม่วงวิทยาคาร ขอบคุณท่าน สมโทเมืองนอกผู้บริการโรงเรียนบ้านหนองยางรัชการตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสตู และขอบคุณพี่น้อง ท่าน สมาชิกสภา ตำบล เทศบาลตำบล เทศบาลอำเภอหนองบัววงพี่น้องใกล้ไกลที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยสถานที่ นะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่ ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลคุณพ่อหนูในวันนี้ พี่น้องครับ ท่านท่านใดที่จะสะดวกที่ไปรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพก็เชิญที่บ้านเจ้าภาพก็ที่ โรงโรงอาหารนะครับโรงอาหารประทานโทษด้วยนะครับ เป็นโรงอาหารที่ หลังศาลาการเปรียญนะครับหลังศาลาการเปรียญ รับประทานอาหารก่อนกลับนะครับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกท่านรับประทานอาหารก่อนกลับนะครับ เมื่อทุกท่านกลับ นะครับไปภูมิลำเนาไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมาจากเชียงใหม่ ในศาลาการเปรียญในศาลา วัดบ้าน หนองยางหรือศาลาวัดสิริจุมาภิรมย์ นะครับ เชิญรับประทานอาหารทุกท่านทุกคนนะครับพี่น้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่าน ผู้ใหญ่สุทธิชัยทองล่าขอบคุณ พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามในวันนี้ นะครับขอบคุณสททุกท่านทุกคนนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับขอบคุณสุพรรณตะบุภา ขอบคุณสทเกรียงไกรป้องไธสงขอบคุณสท
ครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นวันทำบุญฉลอง
ไปเด้อตาเด้อไปสวรรค์เด้อตาเด้อตาหนู เออระวังมือนะครับอ้าวสวัสดีครับ นี่อามาดูตาหนูนี่ตาหนูนอนหลับ ตาหนูนอนหลับ ตาหนู เออมาดูตาหนูนอนหลับ นอนหลับเหมือนที่เราจะเลย
เหมือนเดิมเหมือนยายแหละ
แม่ น้ำแม่ คือเก่าเราล่ะ ตอนชินใจล่ะ
วินาสันตุ อีทัง มาตะ กาสะ ลีลัง อุทกัง วิยะ กิจจิตัง อโหสิกมัง
ลูกหลานเจ้าภาพ
สาธุ สาธุ
นะ
สาธุเอา
เจริญพรทางด้านศาลาธรรมสังเวชหรือหลังจาก รดน้ำ
แม่หนู
มะพร้าว
ตะติ๋วอ้าวแม่หนูมา
บอกกันแล้วบอกกันแล้ว
อ่าตะติ๋วมาแม่หนูเออ
คุณพ่อ หนู
แบ่งแบ่งปันเออ
โซ่ไธสง
เหมือนนอนหลับแล้วนะตอนนี้น้ำ
เป็นขั้นตอนสุดท้าย
เต็มเลย
ขั้นตอนสุดท้าย นะ เราจะได้
โอเค เอาลูกหลานต่อไปยังเหลือเยอะนิด
สวดหน้าไฟ นะ ก็มี สามเณรบวชหน้าไฟจำนวนสามรูปนะ ญาติโยมนะผู้ที่เป็นลูกหลานญาติพี่น้องหรือ
ไปไปพวกเราเสร็จแล้วไปนั่งหน้าพระเลย
หมดไม่จะพอลงไปเด้อแต่รอหยุดก่อน
ไม่ใช่ญาติพี่น้องก็ดี นะ ถ้า
ใส่ไปเลยดอกไม้ใส่ไปเลย
ญาติห่างไกลกันก็ดีนะมีโอกาสเคยได้พบปะพูดคุยกับพ่อหนูเคยรู้จักกับเจ็ดรูปนะท่านจะได้มา ร่วมฉลองอัฐินะเป็นเนื้อนาบุญเป็นสะพานบุญนะเพื่อที่จะให้ญาติโยมนี่ได้มีโอกาสได้ทำบุญอุทิศไปหาผู้ล่วงลับ
ตัดเลยนะตัดเลยนะ ไปสวรรค์เลยตาหนูไปสวรรค์
นะเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้นะหลังจากที่ สามเณรตลอดจนถึงญาติพี่น้องลูกหลาน
ตาหนูไปสวรรค์เลย
เมื่อรดน้ำมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ เข้ามาสู่ยังศาลาธรรมสังเวชนะเพื่อเราจะได้ สวด หน้าไฟ นะอันเป็นขั้นตอนพิธีสุดท้าย นะ หลังจากที่เราได้ ได้ สวดพระอภิธรรมมาเป็นจำนวนสามคืนหรือยังจากที่ไกลนะ
เอาเวจิต
โยนไปใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ใส่ลงเลยโอเค ไปสวรรค์เด้อตาเด้อ
ตาลงดิ
ก็
โทมาจโลกาธิปติสหัมปติกะอัญชลีทิวรังอัญญาจาทาปฏิปสันตา
ตาลปัตร ตาลปัตรทอง ตาลปัตร อ่า
กุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเม ยะละมิงสมเยกามาวจรังกุตลังเยตังอุปานังโหติโสมนัสส หกตังญาณสัมป สัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย